สวัสดีค่ะทุกคนเป็นหวัดยังไม่หายเลยอะ่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันเป็นหวัดนะคะ เราสามารถใช้ ho il raffreddore นะคะ ho il raffreddore นะคะ หรือไม่ก็ใช้ mi sono raffreddato ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ mi sono raffreddato ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างลัดดาเนี่ยลัดดาก็จะใช้ mi sono raffreddata นะคะ mi sono raffreddata นะคะทุกคน ถ้าเราจะบอกว่าให้คุณน่ะหายไวๆล่ะ เราสามารถใช้ guarisci presto นะคะ guarisci presto นะคะทุกคน ถ้าบอกว่าให้คุณดูแลตัวเองล่ะ riguardati นะคะ riguardati นะคะ ถ้าเป็นพวกคุณก็ guarite presto guarite presto riguardatevi riguardatevi นะคะ ให้ดูแลตัวเองให้ดีให้หายไวๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ